ใครชอบความพรีเมียมแบบโอมากาเสะแต่ยังอยากเลือกสั่งอาหารเองตามใจ ร้านอาหารญี่ปุ่น feel โอมากาเสะสุดหรูที่ราคาเริ่มต้นแค่ สามสิบ บาทร้านนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ ทุกคนต้องไม่พลาดไป Queen of Roll ที่รามคำแหง สามสิบเก้า ร้านนี้คือที่สุดของความ Luxury in Style Freedom in Choice ที่แท้ทรูจริงๆ บรรยากาศคือญี่ปุ่นโมเดิร์นแบบหรูหราสุดๆ ตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้ามา แต่ที่นี่ไม่ต้องจ่ายเป็นแบบเซ็ตแพงๆนะคะ เพราะเขาเลือกสั่งเป็น à la carte ได้แบบอิสระเลย ขึ้นชื่อว่า Queen of Roll สิ่งที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือตัวโรลของเขาค่ะ เพราะเขามีโรลให้เลือกหลากหลาย และที่สำคัญเลยเนี่ย รสชาติดีมากๆ โดยเฉพาะตัวนี้ค่ะที่เป็นสีขาวๆ บอกเลยว่าอร่อยมากๆ ทอดมาได้ดีไม่อมน้ำมันมากๆนะคะ เมนูหนึ่งที่เราอยากให้ลองมากๆเลยคือตัวฮามาจิยูสุเจลลี่ค่ะ เป็นปลาฮามาจิราดเจลลี่ยูสุหอมๆ เพิ่มมิติเปรี้ยวหวานแบบสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ เหมาะกับเปิดต่อมรับรสได้ดี ในส่วนของตัวซูชิเนี่ยเขาก็มีตั้งแต่แซลมอนไปจนถึงโอโทโร่เลยนะคะ ให้เราได้เลือกสรรค่ะ และที่สำคัญเลยเนี่ยเสิร์ฟมาแบบจัดเต็มสไตล์โอมากาเสะทั้งพ่นทองอาบุริและก็ smoke หอมๆ เรียกได้ว่าจัดเต็มเลยค่ะ ที่นี่นะคะเขาใช้วัตถุดิบพรีเมียมคุณภาพดีค่ะ และที่เราชอบมากๆเลยคือเขามีวัตถุดิบหลากหลายให้เราเลือกได้แบบจัดเต็มไม่อั้นเลยทีเดียว และอีกอย่างหนึ่งนะคะ รสชาติอาหารของที่เนี่ยจะไม่เค็มโดดจนเกินไปค่ะ สามารถทำให้เราได้นั่งทานได้เรื่อยๆเลยค่ะ เรียกได้ว่าจัดเต็มและก็ดีมากๆเลยนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่ไม่มีเวลาว่างมากพอเราขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นตัวด้ง ที่เขาจะเสิร์ฟมาในเซรามิกกลมแบบนี้ค่ะ ทานอิ่มรวดเร็ว และที่สำคัญเนี่ยอร่อยด้วยค่ะ อย่างเราอะค่ะเลือกเป็นแซลมอนมานะคะ ซึ่งแซลมอนก็คุณภาพดีค่ะ ใครอยู่แถวนี้ก็อย่าลืมมากันนะคะ ราคาดีไม่แพงค่ะ